Hello สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นทรายที่ทะเลเล่นน้ำที่ทะเลกันโอ้เรามีอะไรบ้างครับเนี่ย ดูซิ
ปราสาทด้วย
โอ้โห มีปราสาทด้วย โอ้โห ปราสาทเจ้าหญิง เจ้าหญิงอะไรครับเนี่ย
เจ้าหญิงม้า
เจ้าหญิงม้าเหรอ โอ้ ปราสาทสวยงามจังเลย โอ้โห นี่เรามีพี่วัวด้วย พี่วัวเฝ้าปราสาทอยู่ โอ้ร้องมองมอ มอมอ
เราเจอ dinosaur ด้วยแหละ
นะ เหรอ
ที่
อุ้ย แก๊ง dinosaur มาแล้วโห ว้าว ว้าว
เจออีกแล้วมีตัวเล็ก
โอ้ dinosaur สีส้ม orange
มีลูกมาเต็มเลย ลูกมาเต็มเลยดูสิ
โอ้ยมีลูก dinosaur ด้วย
มีตัวนี้ด้วย
ไหน
นี่ตัวนี้
อันนี้ว่า ปลายนี่
ปลาดีโม
อันนี้นีโม่อันนี้ชื่อปลาดอรี่
ตอนนี้มีลูกแล้วตั้งเยอะเลย
โอ้โห เต็มไปหมดเลยดูสิ
ใช่เดี๋ยวไปเอา
โอ้ยมีเรือมาแล้วเรือมารับ dinosaur ไปเที่ยวโอ้ยเรือมาแล้วโว้ยโอ้ นี่ dinosaur นะทุกคน
เฮ้ยมา
มาขุดดินกันดีกว่า นี่ไข่ dinosaur ไม่มีอะไรงอ ขุดออกมา อันนี้ก็เต่าโทโทเต่า นี่รถขุด excavator
มี dinosaur ฝูงใหญ่ก็ไม่พอนะเรามีตัวนี้ด้วย
ตัวนี้ก็ รถขุด อันนี้ก็ buffalo ควาย buffalo นี่ก็ horse ม้า โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย